มันจะมีที่ไหนวะเพื่อนๆขายรถพร้อมของแต่งราคาสามแสนกว่าเพื่อนๆถ้าเป็นนี่นะถอดขายอย่างเดียวเพื่อนๆแต่ว่ามันมีไงที่นี่ Sax วัยรุ่นทำกินด้วย Girl version เพื่อนๆวันนี้จัดเสนอน้องฉลามบุกให้เพื่อนๆในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมของแต่งไปอีก สามแสน กว่ามาดูไล่ของแต่งเลยชิวหน้าอุดกระจกน็อตคาร์บอนเป็นไง นับไม่ถ้วนเพื่อนๆบอกเลยว่าไล่ก็ไม่หมด มือคลัตช์มือเบรก กันแฮนด์ กันถังครอบเฟรมฝาถัง ท่อ Akrapovic full ไทเทม ไทเทเนียมด้วยนะ คันนี้บอกเลยว่ายังสวยนะ ใครที่บอกว่าอยากได้สีไตสีไตนะ จัดมาให้แล้วกระปุกน้ำมันรีซูมาเพื่อนๆ ไมล์วิ่งเพียง สามหมื่น โล ปี สองพันสิบสี่ เท่านั้น ขอสตาร์ทนิดนึงนะ แบบมันเสี้ยนหนังเพื่อน โคตรโหดอะเพื่อนๆคันนี้ของแต่งแน่นๆ สามแสนกว่า แต่เราไม่ขายหรอก สี่ห้าแสนวันนี้จัดไปในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนๆคันนี้นะ บอกเลยว่าสดจัดของจริงเพื่อนๆใครอยากได้นะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง นะ หรือว่าทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version นะเพื่อนๆ และถ้าใครอยากเอารถมา turn หรือว่ามาขาย หรือว่าเอามาแลกกับคันนี้ หรือซื้อสดจัดไฟแนนซ์เรามีให้ครบเท่านั้นนะเพื่อนๆ ใครอยากได้ก็ทักแชทไปได้เลย สวัสดีค่ะ เมียวเมียว